สวัสดีครับเพื่อนๆ ตามความคิดของผมนะ ผมว่า EcoBrick เนี่ยแหละ มันเป็นวิธีการที่ เราจะสามารถ ทำให้ขยะพลาสติกลดลงเหลือใกล้ศูนย์ได้มากวิธีหนึ่งทีเดียว แต่ว่าการที่เราจะทำ EcoBrick นะครับ เราควรจะต้อง คำนึงไว้สัก 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือ โอเคอ่ะ EcoBrick เนี่ยทำกันเองที่บ้านได้มาเป็นขวดๆอย่างนี้ มีความตั้งใจจะทำมันก็ดี แต่ถ้าเกิดมันจะได้ประโยชน์มากๆเนี่ย มันจะต้องมี EcoBrick อย่างนี้อยู่เยอะๆ เขาจะได้เอาไปสร้างเป็นกำแพง เอาสร้างเป็น รั้วเป็นบ้านเป็นอะไรกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำแล้วเราควรจะมองหาที่ที่เราเอาไว้ส่งไปรวมกัน เพื่อเขาจะได้เอาไปทำประโยชน์ ข้อที่ 2 ก็คือจากข้อที่ 1 นะครับ เราจะต้องส่งไปรวมกัน ดังนั้น เวลาทำอะไรเนี่ย เราก็ควรจะใช้ขวดที่เป็นมาตรฐานหน่อย อย่างบ้านผมเนี่ย ผมนิยมทำ ขวดขนาด 1.25 ซึ่งเป็นขวดที่ได้มาจากตามปั๊มน้ำมัน บ้านผมมีขวดขนาดนี้เยอะ เวลาผมส่งเนี่ย ผมก็จะส่งให้เป็นขวดขนาดนี้หมดเลย เวลาคนที่เขารับเนี่ย เขาก็จะ ง่ายในการเอาไปจัดการว่ามีขวดแบบนี้ขนาดนี้ชุดเดียวกันไม่ต้องมานั่งแยกอีกว่า อันนี้ขวดอะไร อันนี้ขวดขนาดเท่าไหร่ เขาไปสร้างง่ายดี และข้อที่ 3 ซึ่งสำคัญมากที่สุด การทำ EcoBrick นะครับ ไม่ใช่แค่เอาเศษพลาสติกยัดยัดยัดลงไป ประเด็นคือมันจะต้องแน่น แน่นขนาดไหน แน่นขนาดที่เรียกว่า ถ้าเกิดกดเนี่ย มันต้องไม่ได้ยินเสียง แต่ถ้าเกิดไม่แน่นเนี่ย กดมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะได้ยินเสียง อย่างเงี้ย เขาเอาไปใช้ทำอะไรได้ยาก เพราะว่าเราเอาไปทำเป็นอิฐใช่ไหม มันก็ไม่แข็งแรงพอจะเป็นอิฐ แล้วพอส่งไปแล้ว เขาก็ไม่มีเวลามานั่งเอาของออกเพื่อยัดใหม่ให้แน่นหรอกครับ แล้วก็มันก็ไม่สะอาดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำ EcoBrick ที่ดี เราจะต้องทำให้มันแน่นตั้งแต่ตอนแรกที่เราทำ ตั้งแต่ตอนค่อยๆยัดเข้าไปเลย แล้วก็มีตัวมากระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งให้แน่นนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ โดยเทคนิคง่ายๆก็คือ ชิ้นไหนที่มันหนาๆนะครับ ก็ตัดให้มัน เล็กๆ ชิ้นไหนที่นิ่มๆหน่อยก็ตัดให้มันใหญ่หน่อย แล้วก็ส่วนล่างๆนะครับ พยายามอัดของชิ้นเล็กๆลงไปที่อยู่ข้างล่าง แล้วอัดให้แน่นๆตั้งแต่ข้างล่าง แล้วด้านบนมันก็จะแน่นของมันเอง เสร็จแล้วก็มีไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง เอาไว้สำหรับกระทุ้ง เวลาทำ EcoBrick ผมมีไม้อันนี้ประจำเอาไว้กระทุ้ง ทำอย่างนี้บ่อยๆ สักพักหนึ่งเราก็จะทำเป็นอัตโนมัติได้ช่วยโลกกันคนละเล็กคนละน้อย เรื่องนี้ทุกคนต้องรู้ครับ